สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะลักพา ทุกคนนะคะมาชมดอกไม้ ระหว่างทางนะคะที่ลักจะไปที่ ลิลูนะคะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่ห้างนะคะ ดอกไม้สวยมากเลย ระหว่างทางนะคะลักก็ได้เดิน ถ่ายวิดีโอนิดนึงนะคะ นี่นะคะถนนหนทาง ด้านหน้าก็จะเป็นโรงเรียนตรงนี้ก็ เป็นห้างนะคะเล็กๆ นี่ชื่อห้างเนี่ยค่ะ หลังจากที่ เดินห้างเสร็จเรียบร้อยนะคะไม่ได้ถ่ายวิดีโอในห้างนะคะแบบว่า มัวแต่ดูของนะคะจนเพลิน อันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้ดอกดาวเรืองนะคะนี่ก็พาดูสวนผัก นี่นะคะมีหลายอย่างเลย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น ดอกไม้ อันนี้จะเป็นมันฝรั่ง ดอกกุหลาบนะคะ ดอกดาวเรืองสวยมากเลยพันธุ์เนี้ย อันนี้ก็จะเป็นหอม คือชาวอินเดียนะคะเขาปลูกแล้วทีนี้เขาก็เลยแบบว่า ตากแดดไว้นะคะดอกกุหลาบ โอเค แล้วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ